เหรียญรุ่นนี้พิมพ์นี้ทำไมเขาถึงให้บล็อกหูขีดเป็นบล็อกนิยมสุด และหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักว่าบล็อกหูขีดดูตรงไหน เดี๋ยวคลิปนี้จะมาบอกจะมาเล่าให้ฟัง แนะนำแบ่งปันไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้แบบนี้ถูกบรรจุไว้ในทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรเป็นรุ่นที่ 17 ปี 2514 นะครับ แต่รุ่นที่ 17 ก็จะมีอยู่ 3 พิมพ์หลักๆที่เขาเล่นหากัน 1 ก็คือพิมพ์หน้ารุ่น 9 ก็คือเหรียญจะเป็นเหรียญเหมือนเหรียญรุ่น 9 เลย ที่เขาเรียกกันว่าเหรียญหน้า 9 รุ่น 17 นั่นเอง 2 ก็คือพิมพ์พระอาจารย์ฝั้นนั่งเต็มองค์แบบนี้ นี่นะครับ พิมพ์พระอาจารย์ฝั้นนั่งเต็มองค์ และ 3 ก็คือพิมพ์พระอาจารย์มั่นนั่งเต็มองค์ อันนี้ก็เอามาบอกไว้ให้รู้นะครับเผื่อท่านใดยังไม่รู้ว่ารุ่นที่ 17 จะมีอยู่ 3 พิมพ์หลักๆนะครับ ทีนี้ก็จะมาเข้าเรื่องของเราเลยนะครับ เป็นพิมพ์พระอาจารย์ฝั้นนั่งเต็มองค์บล็อกนิยมหูขีด และพิมพ์พระอาจารย์ฝั้นนั่งเต็มองค์แบบนี้ ก็จะเล่นหากันอยู่มี 3 บล็อกนะครับ ก็คือ 1 บล็อกธรรมดา 2 บล็อกวงเดือน และ 3 บล็อกหูขีดนิยม แล้วทำไมถึงว่าบล็อกหูขีดต้องนิยมสุด ก็เพราะว่าบล็อกหูขีดในพิมพ์นี้นะครับ เขาจะเอาไปกะไหลทอง กะไหลทองแล้วก็ต่อโค้ดดอกจันนะครับ ต่อโค้ดดอกจันแล้วเอาไว้แจกกรรมการนั่นเองนะครับ และอีกอย่างบล็อกหูขีดก็จะเป็นบล็อกที่ดูง่ายมีเอกลักษณ์ส่วนตัวอยู่นะครับ นี่เลยครับบล็อกหูขีด บล็อกหูขีดก็จะให้ดูตรงบริเวณใบหูด้านขวาของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ หรืออยู่ทางด้านซ้ายมือของเรา ตรงใบหูฝั่งนี้นะครับ ตรงปลายนะครับ จะมีติ่งแหลมๆนะครับ แหลมๆคมๆเลยนะครับ ยื่นออกมา นี่นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นติ่งแหลมๆคมๆเลยครับ แหลมๆเรียวๆคมๆเลย ยื่นออกมาแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับบล็อกหูขีด และอีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงบริเวณร่องแขนตรงนี้นะครับ จะเป็นหลุมลงไปนะครับ จะเป็นหลุมลงไปชัดเจน นี่นะครับ จะเป็นหลุมร่องลงไปแบบนี้ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ตรงข้อพับพอดีนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าชัดๆของพิมพ์พระอาจารย์ฝั้นนั่งเต็มองค์นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับจำด้วยนะครับ พิมพ์หน้า ความคมชัดอื่นๆนะครับ นี่นะครับ ความคมชัดริ้วจีวรอะไรช่วงนี้คมชัดนะครับ นิ้วมือนี่นะครับ ฐานขึ้นมาเป็นมิตินะครับ แบบนี้นะครับ กีบดอกวงดอกบัวอะไรคมชัดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ค่อนข้างสวยสมบูรณ์เลยนะครับจะเห็นมองเห็นเป็นเส้นเสี้ยนวิ่งเลยนะครับเป็นเส้นเสี้ยนเส้นรัศมี องค์นี้ถือว่าคมชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับเส้นทรงเส้นเสี้ยนเส้นรัศมีวิ่งตามพื้นผิวนะครับ นานๆเจอองค์สวยๆแบบนี้สักองค์นะครับรุ่นนี้ นี่นะครับ เส้นเสี้ยน ตรงนี้ถือว่าชัดเจนนะครับ นี่นะครับพิมพ์ทางด้านหลังนะครับก็ถือว่าชัดเจนและสวยงามเลยองค์นี้เพราะว่า เท่าที่เห็นส่วนมากนะครับตรงบาทบริเวณนี้จะยุบเยอะนะครับเกิดจากการปั๊มนะครับแต่องค์นี้ยุบนิดเดียวนะครับแทบสมบูรณ์เลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับมีรอยทุบนิดเดียวเองถือว่าสวยสมบูรณ์เลยองค์นี้ ข้างหลังก็จะเหมือนกันนะครับทุกพิมพ์จะมีเส้นนะครับตรงนี้จะต้องมีเส้นนะครับเส้นวิ่งยาวๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับเส้นวิ่งยาวๆเส้นนี้นะครับ จะมีทุกองค์นะครับแบบนี้ พื้นผิวนะครับพื้นผิวก็จะเห็นเป็นเส้นรัศมีสาดขึ้นไปนะครับ นี่นะครับชัดเจนนะครับเส้นรัศมี สาดพุ่งกระจายขึ้นไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ และมาดูเบอร์ตัดนะครับเบอร์ตัดรุ่นนี้ก็อาจจะมีหลายเบอร์ตัดนะครับเพราะอาจจะสร้างเยอะนะครับแต่ บล็อกหูขีดก็จะมีเอกลักษณ์อยู่นะครับก็คือรอยฟันเฟืองแบบนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นรอยตัดฟันเฟืองแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะตัวตัดนะครับ จะเป็นตัดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะเห็นรอยฟันเฟืองแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อีกหนึ่งฝั่งฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับรอยฟันเฟือง นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ เหรียญรุ่นที่17พิมพ์พระอาจารย์ฝั้นนั่งเต็มองค์บล็อกนิยมสุดบล็อกหูขีด องค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ เท่าที่พบเจอมานี่องค์นี้ถือว่าสวยเลยนะครับนี่นะครับ